ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกหรือเปล่าเนี่ย อาเจ๋อกำลังใช้งานหลี่ฮวาอยู่เนี่ยนะ ทำไมหลี่ฮวาหลังจากหายป่วยก็รู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วล่ะ หรือว่าเป็นเพราะสำนึกผิดงั้นเหรอ อืม เด็กยังพอแก้ไขได้ งั้นให้เธอแบกไปละกัน จะได้ไม่เสียน้ำใจ อาเจ๋อนางมาหาข้าแล้วหรือ ขนาดเอาใจใส่เช่นนี้แล้ว แม้แต่สายตาเขายังไม่มอบให้ข้าเลย หัวใจของคนผู้นี้ทำด้วยก้อนหินหรือไง ไม่ถูกสิ เกิดอะไรขึ้นกับอาหญิงกันแน่ เหตุใดจู่ๆถึงได้ดีกับเจ้าใบ้เช่นนี้ อาหญิงในอดีตไม่มีทางเป็นแบบนี้อย่างแน่นอน เพราะอะไรกันแน่ หรือว่าไม่ใช่แค่ข้าคนเดียวที่กลับมาเกิดอีกครั้ง สำหรับข้าแล้วมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในชาติก่อนของข้า อาฮ่า อย่าขายข้าเลยนะเจ้าคะ ต่อไปหลี่ฮวาจะกินให้น้อยลงและทำงานให้มากขึ้นเจ้าค่ะ อย่าโทษอาฮ่าเลยนะ ข้าเป็นหนี้การพนัน หากไม่จ่ายคืนครอบครัวของข้าแย่แน่ หลี่ฮวา เจ้าเกิดมาหน้าตางดงาม ไม่แน่อาจมีผู้สูงศักดิ์ถูกตาต้องใจเจ้ารับไปเป็นอนุภรรยาก็ได้ แบบนี้ไม่ดีกว่าหรือ อาฮ่ากำลังช่วยเจ้าอยู่นะ ไม่ใช่ว่าข้าไม่เคยขัดขืน แต่สุดท้ายข้าก็หนีไม่พ้นชะตากรรมที่ต้องถูกส่งตัวไปหอนางลมอยู่ดี อยากหนีนักหรือ ใครให้เจ้าหนีฮะ ท่านแม่ อย่าตีข้าเลยเจ้าค่ะ หลี่ฮวาผิดไปแล้ว แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานตระกูลฟู่ก็ได้รับผลกรรม เกิดเพลิงไหม้ประหลาดทุกสิ่งทุกอย่างถูกเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านไม่เหลือ ยกเว้นเพียงอย่างเดียวก็คืออาหญิงฝูชีเป่าถูกตัดแขนตัดขาทั้งสองข้าง เน่าเปื่อยอยู่ในถังน้ำหลังบ้าน ส่วนร่างกายของเจ้าใบ้ก็ไม่เคยหาพบอีกเลย จนกระทั่งหลายปีต่อมาตอนที่ข้าตายภายใต้คมดาบของคนต่างชนเผ่า จึงได้เห็นเงาร่างของราชาผู้เป็นหนึ่งในใต้หล้ายืนอยู่บนกำแพงเมือง นั่นก็คือหลี่เจ๋อหมิง คิดไม่ถึงเลยว่าเมื่อข้าตื่นขึ้นมาอีกครั้งข้าจะย้อนกลับมาเมื่อสิบปีที่แล้ว ในเมื่อสวรรค์ให้โอกาสใหม่แก่ข้า ข้าก็ต้องคว้ามันให้ดี ในชาตินี้ข้าฝูหลี่ฮวาจะต้องกลายเป็นผู้ที่อยู่เหนือผู้อื่นให้ได้ หลี่เจ๋อหมิง ตราบใดที่ข้าได้รับความไว้วางใจและกลายเป็นคนใกล้ชิดของเขาในอนาคต ครึ่งหนึ่งของโลกใบนี้จะต้องเป็นของข้า อาหญิง ท่านขวางเส้นทางของข้า อย่าโทษข้าเลยนะ วันหลังอย่าเดินเที่ยวซนขึ้นไปบนเขาอีกนะ ที่นั่นอันตรายมาก เจ้ายังอยากโดนสัตว์ร้ายไล่ตามอีกหรือไง ไม่ใช่สัตว์ร้ายเสียหน่อย เป็นสัตว์เลี้ยงต่างหากเล่า <sighs> เจ้าไม่สามารถพูดได้ อีกทั้งข้าก็ไม่รู้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ มานี่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะสอนให้เจ้ารู้จักตัวอักษร อืม เขียนอะไรดีนะ ใช่แล้ว เขียนชื่อของเจ้าดีกว่า หลี่ เจ๋อ หมิง ลายมือห่วยสุดๆ ฉันเป็นคนยุคใหม่ ให้เขียนตัวอักษรจีนโบราณแบบนี้ ฉันก็ลำบากใจนะ มานี่สิอาเจ๋อ ลองเขียนดูหน่อยสิ ว้าว คิดไม่ถึงเลยว่าจะเขียนได้ขี้เหร่กว่าฉันอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพิ่งเริ่มต้นเรียนนี่นา เดี๋ยวข้าจะสอนเจ้าทีละขั้นเอง หนึ่งขีดแนวนอน หนึ่งขีดแนวตั้ง เห็นชัดหรือยัง
กลิ่นหอมจากดอกไม้ ต่อให้นิสัยของคนคนหนึ่งจะไม่เหมือนเดิม แต่กลิ่นกายและลายมือจะเปลี่ยนไปกะทันหันอย่างนี้เหรอ คนผู้นี้ต้องไม่ใช่ฝูชีเป่าคนเดิม นางเป็นใครกันแน่ เป็นผีเร่ร่อนหรือว่าภูตผีป่าเข้าสิง ไม่ถูกสิ กลิ่นหอมมากเช่นนี้ หรือว่าจะเป็นปีศาจดอกไม้กันแน่ หนึ่งชั่วยามถัดมา
เอ่อ เจ้าคงไม่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้เลยสินะ อนิจจา สวรรค์ช่างยุติธรรมจริงๆ เมื่อเปิดประตูบานหนึ่งก็จะปิดหน้าต่างบานหนึ่ง อาจือของพวกเราหน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้ ยังไงก็ไม่มีใครเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบนี่เนาะ
หญิงโง่ผู้นี้รังเกียจที่ข้าโง่ ถึงแม้มารดาผู้ให้กำเนิดข้าจะเป็นคนวิกลจริต แต่นางก็เคยสอนบางอย่างให้แก่ข้า ตัวอักษรเหล่านี้เมื่อข้าอายุสามขวบก็เขียนได้แล้ว หากไม่กลัวว่าจะเป็นการเปิดเผยตัวตน ข้าจะทำตัวงี่เง่าเงอะงะไปทำไม
ทุกคนก็อาทิตย์ละตอนใช่ปะคืออาทิตย์ที่เราไม่ได้อัพอ่ะอันนี้ก็เลยให้สองตอน ฟินไหมฟินบอกสีว่าฟินเร็วๆพูดเร็วๆพิมพ์คอมเมนต์เยอะๆเออก็ใจอยู่ด้วยนั่นแหละไปแชร์ให้คนอื่นดูเยอะๆเพราะว่า แอดอยากได้ผู้ติดตามพันหนึ่งแล้วเนี่ยทุกคน กำลังใจให้หน่อยดิได้ยินกำลังใจอัพคลิปเนี่ย